ติ่งรีวิว วันนี้จะมารีวิว
มินิซีรีย์โรแมนติกคอมเมดี้ที่ใช้ไอดอลทั้งวงนำแสดงทั้งเรื่องกับเรื่อง Exo next door Exo หนุ่มหล่อข้างบ้าน เป็นเรื่องราวของไอดอลชื่อดังอย่างวง EXO ย้ายที่อยู่เพื่อหาแรงบันดาลใจในการแต่งเพลง แต่บังเอิญย้ายมาอยู่ข้างบ้านติ่งวงตัวเองซะอย่างนั้นน่ะ ตอนแรกสาวกติ่ง EXO นางก็ยังไม่รู้นะ แต่เมื่อนางรู้ตัวเท่านั้นนะจ้า ความฮาความฟินก็ได้เริ่มต้นขึ้น นอกจาก EXO จะอยู่ข้างบ้านแล้ว โชคชะตายังใจดี ให้เธอมีโอกาสเข้าออกบ้านไอดอลหนุ่มได้ด้วย เธอก็เลยฟินและมีความสุขสุดๆ ถ้าหนุ่มข้างบ้านน่ารักจะขนาดเนี้ย ติ่งนี่อยากย้ายไปอยู่ข้างบ้านด้วยเลย เรื่องนี้อะนะเหมาะกับติ่งวง EXO สุดๆ เพราะจะมีฉากชวนฟินกับหน้าหล่อๆของไอดอลเยอะมาก เป็นมินิซีรีส์ที่มีจำนวนตอนไม่เยอะก็ถือว่าเหมาะสมดีนะ นักแสดงเรื่องนี้เป็นไอดอลจริงๆ บุคลิกก็เลยค่อนข้างจะมีเสน่ห์ จะติ่งหรือไม่ติ่งสายไอดอลเมื่อดูเรื่องนี้จบมียิ้มตามและเขินฟินจิกหมอนตามแน่นอน
ติ่งรีวิว รีวิวซีรีส์ที่ติ่งไม่ควรพลาด ชอบก็กดถูกใจ เป็นกำลังใจให้ก็กดแชร์ ตอนหน้าจะเป็นซีรีส์แนวไหน กด Subscribe รอไว้ได้เลยค่ะ